คุณคิดว่าแมวป่าตัวเล็กขนาดเท่าแมวบ้าน จะมีความสามารถอะไรได้บ้าง วันนี้เราจะไปทำความรู้จักกับนักล่าไซส์มินิ แต่มีความสามารถรอบด้านจนน่าทึ่ง นี่คือแมวเจฟฟรอยแห่งอเมริกาใต้ แมวเจฟฟรอยเนี่ยมีขนาดตัวพอๆกับแมวบ้าน แต่สิ่งที่ทำให้มันเนี่ยดูเหมือนเสือดาวจิ๋วคือมีลายจุดสีดำเล็กๆ ที่กระจายอยู่ทั่วลำตัว ซึ่งช่วยในการพรางตัวได้ดีเยี่ยมในทุกสภาพแวดล้อมที่มันอาศัยอยู่ สีขนของมันเนี่ยจะแตกต่างกันไปตามพื้นที่ ตั้งแต่สีเทาเงินในเขตหนาวทางใต้ ไปจนถึงสีน้ำตาลอมเหลืองในเขตที่ร้อนกว่าทางเหนือ มันมีใบหน้าที่น่ารัก แต่ก็แฝงไปด้วยสัญชาตญาณนักล่า และเช่นเดียวกับแมวป่าหลายชนิด เราสามารถเจอแมวเจฟฟรอยที่มีขนสีดำสนิทได้เช่นกัน ซึ่งทำให้มันเนี่ยดูลึกลับและน่าเกรงขามขึ้นไปอีก ซึ่งแมวพันธุ์นี้เนี่ยคือหนึ่งในนักปรับตัวที่เก่งที่สุดนะครับ บ้านของแมวเจฟฟรอยเนี่ยครอบคลุมพื้นที่หลากหลาย ตั้งแต่ทุ่งหญ้าแพมพัสอันกว้างใหญ่ ป่าละเมาะ ไปจนถึงพื้นที่ชุ่มน้ำทำให้มันเนี่ยเป็นแมวป่าที่พบเห็นได้บ่อยมากพันธุ์หนึ่งในเขตกระจายของมัน และนี่ความสามารถรอบด้านของมันนะครับ แมวเจฟฟรอยเนี่ยเป็นนักปีนป่ายที่ยอดเยี่ยม มันจะขึ้นไปพักผ่อนหรือล่าเหยื่อบนต้นไม้ นอกจากนี้เนี่ยมันยังเป็นนักว่ายน้ำที่ไม่ธรรมดา ไม่ลังเลที่จะลงน้ำเพื่อจับปลาหรือกบ และที่น่าทึ่งคือ มันมักจะยืนด้วยสองขาหลัง เพื่อใช้หางค้ำยันในการมองสำรวจพื้นที่โดยรอบให้เห็นได้ไกลขึ้น นึกถึงเมียแคทเลยเว้ย ข่าวดีก็คือด้วยความสามารถในการปรับตัวที่สูงมากทำให้ปัจจุบันเนี่ยสถานะของแมวเจฟฟรอยเนี่ยก็ถือว่ายังไม่น่ากังวลเท่าไหร่นะครับ ในอดีตเนี่ยพวกมันเนี่ยเคยถูกคุกคามอย่างหนักจากการค้าขนสัตว์ หนังสวยๆของมันเนี่ยเป็นที่ต้องการอย่างมากจนเกิดทำให้ประชากรลดลงอย่างมากอย่างน่าใจหายโชคดีที่ปัจจุบันเนี่ยถูกสั่งห้ามแล้ว แต่ก็มีภัยคุกคามอื่นๆเข้ามาแทนที่นะครับทั้งการสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัย และก็อุบัติเหตุรถยนต์